เล่นมือถือนะครับทำงานกับแท็บเล็ตทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยทุกอย่างเหล่านี้ครับทำให้เกิดความเสื่อมของตัวกระดูกและกล้ามเนื้อได้หมดเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อบูมนะครับ เกียรติศักดิ์นะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดนะครับ สมัยนี้นะครับผมร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมสภาพโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ จากกิจวัตรประจำวันของเราจากการใช้ชีวิตนะครับ หลาย ๆ อย่างเหล่านี้ครับในทางกายภาพบำบัดนะครับผมทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานโดยที่overload ต่อกล้ามเนื้อนะครับผมการบาดเจ็บเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับจะส่งผลทำให้เกิดความเสื่อมในระยะยาวครับถ้าเกิดเราไม่ดูแลตั้งแต่ต้นเนี่ยจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตครับ ในทางกายภาพบำบัดนะครับจริงๆเราดูแลคนไข้หลากหลายประเภทมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับผู้ป่วยทางระบบสมองนะครับหัวใจและทรวงอกนะครับหรือแม้กระทั่งเด็กพัฒนาการช้ารวมถึงนักกีฬาเองก็ตามนะครับผมสำหรับตัวผมเนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับคนไข้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็เอ็นอักเสบนะครับเคสที่เป็นเกี่ยวกับการออกกำลังกายโดยใช้ weight training เนี่ยมาหาผมเยอะมากเพราะว่าการออกกำลังกายโดย weight training เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้รู้หลักของการยืดเหยียดก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับผมหรือว่าการใช้น้ำหนักที่มากเกินไปเนี่ยก็จะมีผลต่อการฉีกขาดของกล้ามเนื้อที่มากเกินความจำเป็นนะครับส่งผลทำให้เป็นกล้ามเนื้ออักเสบนะครับเฉียบพลันแต่ถ้าเกิดไม่มีการรักษาเนี่ยจะส่งผลไปเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังนะครับมันจะมีการปวดตลอดเวลาทำให้เราใช้ชีวิตเนี่ยยากขึ้นครับผม สำหรับการรักษาในทางกายภาพบำบัดนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องตรวจประเมินก่อนนะครับ ว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาจากจุดไหนนะครับ เราจะได้ทำการรักษาได้ถูกจุดนะครับ การรักษาก็มีหลายวิธีครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางกายภาพบำบัดนะครับ รวมถึงการรักษาด้วย manual therapy ไม่ว่าจะเป็นการจัดดัดดึงนะครับกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับผม นอกจากการรักษาทางกายภาพบำบัดแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยก็ต้องมีการบริหารเพิ่มเติมนะครับทำการบริหารกล้ามเนื้อเฉพาะมัดเฉพาะจุดนะครับทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับผมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานวิตามินนะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายนะครับการทานอาหารเสริมที่เป็นประเภทเวย์โปรตีนก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นด้วยครับ